ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลยนะคะสำหรับนักร้องสาวกรีนอัษฎาพรหลังจากขอวางไมค์ชั่วคราวมารับบทนางเอกในหนัง มิดไมล์ Racing Love แต่ต้องเจอฉากเลิฟซีนที่ต้องเล่นจริงหอมจริง งานนี้หนุ่มใกล้ตัวอย่างหนุ่มเคลลี่ธนภัทรเขาไม่ว่าอะไรหรือจ๊ะรวมทั้งในวันแถลงข่าวหนังครั้งนี้ยังเป็นวันเกิดของสาวกรีนอีกด้วยเลยอยากรู้จังว่าหนุ่มเคลลี่ให้ของขวัญเป็นอะไรเอ่ยแล้วกับข่าวที่ว่าสาวกรีนกระโดดเสียบแย้งบทสาวจุ๋ยวรัทยาในละครเรื่องขุนเดชนั้นจริงไหมไปฟังสาวกรีนเขาตอบค่ะ
วันเกิดน้องอ่าคนพิเศษมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือยังเอ่ย
อ๋อ คนพิเศษเหรอคะนี่หมายถึงใครหรือเปล่าคะ
คนนั้นล่ะค่ะ
อ๋อ พี่เขาก็ก็มี happy birthday เหมือนกันค่ะ
อือหือเพลงเดียวเหรอ
เออก็มี happy birthday ก็มีก็มีก็ส่วนใหญ่ก็ happy birthday นะคะ ก็มีให้ของเหมือนกันแต่ว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การ์ดอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็มีนาฬิกาค่ะอืม
อืม อืม เป็น
อ๋อ ก็ต้องเขินอยู่แล้วค่ะก็หนูไม่เคยแบบ คือ love scene ก็ไม่ได้มากอะไรใช่ไหมแต่ว่าคือหนูอะเรียนโรงเรียนหญิงล้วนมา แล้วก็เราก็ไม่เคยได้สัมผัสผู้ชายใกล้ชิดขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคก็เขาก็หอมแก้มอ่ะเออมันก็มันก็เขินเพราะทุกคนแบบอยู่ด้วยแล้วเห็นหมดเลยอะค่ะ
เราล่ะคะพี่เคลลี่เองเรามีการแบบบอกก่อนไหมว่าเรื่องของ love scene อะไรอย่างงี้
อืมไม่ได้บอกอะไรนะคะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้พูด ไม่ได้พูดว่าตอนนั้นรู้สึกว่าฉาก love scene จะถ่ายไปแบบนานมากแล้วอะค่ะ ถ่ายไปตั้งแต่ต้นๆแล้วอะค่ะ จริงเหรอคะ ไม่รู้กินไม่รู้เลย กินยังงงเลยว่าทำไมกินถึงได้เขาได้เป็นแบบตัวบัวทองบัวทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะเป็นทางหนูไม่ทราบจริงๆแต่คิดว่าคงจะเป็นคือทางช่องเนี่ยเรียกให้หนูไป casting ก่อนนะคะ มันไม่ใช่ว่าเขาเลือกหนูมาเลยทันทีไงเพราะว่าหนูไม่ได้มีผลงานเยอะขนาดที่เขาจะแบบหยิบหนูมาเล่นเรื่องนี้เรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้ หนูต้องไป casting ก่อนแล้วก็ถึงถึงได้อะค่ะ อืม
จะเปรียบเทียบ
มาไม่หนูหนูหนูก็เพิ่งทราบกับพี่ตอนนี้เหมือนกันนะคะก็ไม่เกรงนะคะ มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาอะเขาอะค่ะหนูก็หนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่น่าจะเกี่ยวกับหนูนะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือทางเอ่อทางสัญญาที่เขามีกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ฟากพระเอกของภาพยนตร์เรื่อง มิดไมล์ Racing Love อย่างหนุ่มเจมส์แม็กกี้เมื่อถูกถามว่าต้องเล่นบทหอมจริงกับนางเอกสาวของเรื่องอย่างสาวกรีนงานนี้หวานใจตัวจริงอย่างสาวซูซี่มีแอบหึงบ้างไหมจ๊ะรวมทั้งกับข่าวที่ว่าทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรงนั้นจริงไหมแล้วช่วงนี้สาวซูซี่ก็มีข่าวแต่เสียเสียหายหายรุมเร้าหนุ่มเจมส์ให้กำลังใจอย่างไรบ้างนั้นไปฟังหนุ่มเจมส์เขาพูดค่ะ
พูดถึงฉาก love scene บ้างเห็นบอกเรื่องนี้ต้องอ่าหอมกับน้องกรีนอ่า
อ๋อใช่อ่าก็มีแค่แค่หอมอะครับก็ยังดีกว่า
อ่า
อันนี้คือแบบเอ่อขอให้เป็นอย่างนี้ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
เขา เขาก็เมาส์กันว่าอ่าสุพี่ซูซี่ค่อนข้างหึงนิดนึงหรือเปล่า
อ่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมว่าคือถ้า
อ่า
ใครจะคนรักเราเนี่ยเออเออเขาก็จะหึงแต่ หนังเรื่องเนี้ยก็โอเคอะชิลๆไม่มีอะไร อ่าผมรู้สึก อืม อึดอัดเพราะว่า ข่าวที่เขาโดนไปเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเขาเลย อ่าเขาเป็นคนตั้งใจทำงานผมรู้จักเขามาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่อนุบาลแล้วอะคือเขาเป็นคนจริงจังจริงใจแล้วเขาเป็นคนตรงเวลาตลอดเขาเป็นคนทำงานก็งานคืองาน ไม่มีเบี้ยวแต่ถ้าป่วยคนเราป่วยกันได้นั่นแหละก็โอเคขนลุกนิดนึงคือ ผมผมรู้สึกว่าเขารู้สึกไงแล้วผมรู้สึกแทนเขาเลย
แล้วเรามีวิธีปลอบใจเขายังไงเวลาเขาเจอข่าวหนักๆอย่างเงี้ยค่ะพี่เจมส์
ก็มีพาไปกินข้าวมีซื้อดอกไม้ให้อะไรอย่างเงี้ยครับครับก็ ใช่ก็คือผม อืมก็เกือบจะถึงขั้นนั้นน่ะแต่ผมก็บอกเขาไว้ว่านี่ซี่ถ้าซูซี่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย เวลาจะผ่านไปคนเขาจะรู้กันเองว่าซูซี่เป็นคนยังไงช่วงเนี้ยมันมันผ่านไปได้แล้วข่าวประมาณเนี้ยมันมันพอรับได้ เอ่อนักแสดงคนอื่นเนี้ยอาจจะอาจจะคือจะหนักกว่านี้เยอะพอสมควรนะฮะก็คือ มองในแง่ดีไว้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่ก็ยังมีแบบว่าข่าวออกมาว่ามีทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบ
อ๋อมีอยู่วันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งมาพูดจริงๆมีอยู่วันหนึ่งเพราะว่าแต่ละคนเนี้ยต่างคนไม่มีเวลาเลย มันเกิดความงอนเล็กน้อยแต่มันแค่วันวันเดียวฮะแล้วมันก็จบไป คบกันมาสี่ปีอ่ะแล้วในสี่ปีนี้มันก็ก็ ลื่นไหลพอสมควรนะครับก็คือมันมันต้องมีบ้างอยู่แล้วผมมองในในแง่ดีเหมือนกันเพราะว่าพอเรื่องนี้มันผ่านไปเนี่ยผมมันมันเหมือน reset สมองอะเรากลับไปคิดอีกทีว่าเฮ้ยสิ่งที่เรามีเนี่ยมันมันพิเศษนะน้อยคนน้อยคนในโลกนี้ที่จะมีอยู่อ่าแล้วมันก็ทำให้ความรักมันสดชื่นกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งอะฮะตอนวิธีหาเวลาให้กันเยอะขึ้นไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อวานก็ไปทานข้าวกันแถวทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยก็